ครับเราก็ได้มาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ ที่วัดหลักสามนะครับ
หนองแขมนะคะเขตหนองแขม
ครับตอนนี้คนก็ทยอยมากันแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้ก็
เพราะเวลามันเลื่อนไปกันเรื่อยๆโยม
ครับเราก็มาซื้อข้าวหลามกันนะครับ ทุกคน ครับสวัสดีครับขอซื้อขนมครกขายยังไงครับผม
กล่อง50 บาทค่ะ
กล่อง
7 คู่เลยค่ะ
7 คู่50เอาชุดหนึ่งครับ ครับเราก็ได้มาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ ที่วัดหลักสามนะครับ วัดหลักสามนี่ก็ปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ 2 ถึงวันที่ 12 นะครับทุกคน
เดี๋ยวก็จะตัดแล้วนะ รู้แล้วรู้แล้ว หนองแขมนะคะเขตหนองแขม
ครับตอนนี้คนก็ทยอยมากันแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ วันนี้ก็ตอน 5 โมงก็จะทำการตัดหวายกันแล้วนะครับ ที่วัดหลักสามนะครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องวิทยาพาเที่ยวของเราก็พาทุกท่านมา ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดหลักสามนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณพระอุโบสถแล้วนะครับ ครับมาครับทุกคนเราไปร่วม ปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ อันดับแรกเราก็มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไหว้พระพุทธรูปนะครับ และก็จะมีแผ่นทองเตรียมไว้ให้เราไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ ทุกคน
โมทนาสาธุโยม ประสงค์ในการเชิญกันก่อนเอาเชิญโยมนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนแรกนี้เนาะ ส่วนเงินส่วนที่ห้าถ้ามันเหลือก็เอาไว้ลงทุนค้าขายหรือจะไป ลงทุนอะไรแล้วแต่ว่าเราก็ต้องดูนะผมนะ
ครับตอนนี้เราก็ทำการร้อยเข็มนะครับ ร้อยด้ายเข้าเข็มนะครับ เป็นขั้นตอนที่ว่าเราต้องทำอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นการ ช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเข็มแต่ละวัดนะ บางวัดนะทำรูมาให้เรานิดเดียวเล็กนะครับ ทุกคน เราก็ต้องใช้ความพยายามร้อยรูเข็มอยู่อีกนานนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำกระดาษที่ว่าเขาให้มานะครับ ที่ว่ามีเขียนชื่อที่อยู่ของเรานะครับ ลงไปในกระดาษนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำไป กระดาษแผ่นนี้ที่มีชื่อนามสกุลที่อยู่ของเรานะครับ เราจะนำไป ใส่ไว้ในนิมิตลูกเอกนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นการ ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถนะครับ ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ ที่วัดหลักสามนะครับ ทุกคน ครับสำหรับอานิสงส์นะครับของการมาปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับ ทุกคน หนึ่งช่วยเสริมบารมีเสริม โชคลาภให้เรานะครับทำงานกิจการใดก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ จะไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ แล้วก็มีอานิสงส์มากมาย หลายอย่างเลยนะครับ ทุกๆด้านเลยนะครับสำหรับการที่ว่าเรามาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ เพราะว่า เป็นบุญใหญ่เลยนะครับ ทุกคน ถ้าใครมีโอกาสมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตก็ขอเชิญนะครับ เพราะว่า วัดแต่ละวัดเนี่ยจะ ไม่ได้จัดได้ทุกปีนะครับ นานๆจะได้จัดทีนะครับ แล้วเป็นการที่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้วัดไหน ถ้าวัดนั้นมีปิดทองฝังลูกนิมิตก็ ขอเชิญไปร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันได้นะครับ เพราะว่า แต่ละวัดเนี่ยจะ นานนับหลายสิบปีนะครับกว่าจะได้ฝังลูกนิมิตทีหนึ่งนะครับ ทุกคน ครับตอนนี้เราก็จะไปปิดทองลูกนิมิตลูกเอกกันนะครับ คำอธิษฐานปิดทองนิมิตลูกเอกก็มีต่อไปนี้นะครับ ปิดนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโอภาส ผ่องผิวพรรณชันษา รวยความสุขทุกวันและเวลา เกิดชาติหน้าให้มั่งมีสีตระกูล ครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็ออกจากอุโบสถนะครับ เพื่อที่จะไปปิดทองทิศบูรพาอีกนะครับ ปิดนิมิตทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกล ปิดนิมิตทิศบูรพาเนี่ยนะครับ จะทำให้เราก้าวหน้านะครับ มีเกียรติยศปรากฏไกลเลยนะครับทุกคน
แวะเลยแวะเลยโยม ไม่ต้องวนกลับมาใหม่ ไม่ต้องวนกลับมาใหม่แวะไปเลย นะไม่ต้องวนกลับมาใหม่แวะไปเลยโยมแวะไปเลยซื้อที่ดินถวายวัดกัน ไร่ละ1 บาทเชิญด้านนี้เลยโยมซื้อที่ดินถวายวัดกันไร่ละ1 บาท นะทำบุญก็ขอให้มีความสุขกันนะโยมทำบุญก็ขอให้มีความสุขนะทำบุญ
ปิดนิมิตทิศอาคเนย์ขอให้เทวาประสิทธิ์พิสมัย
เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ลูกที่สามเลยลูกที่สามลูกที่สี่ทางด้านนี้โยมเอาไว้โยมนะ
สิ่งใดก็ได้สมความปรารถนา ปิดนิมิตทิศทักษิณศักดิชัย ให้สมใจสมบัติวัฒนา ปิดนิมิต ทิศหรดี ขอให้ชีวิตมั่นชันษา ปิดนิมิตทิศประจิม อิ่มอุราปรารถนาใดๆดั่งใจปอง ปิดนิมิตทิศพยัพ ดับทุกโศกนิราชโรคนิราชภัยร้ายทั้งผอง ปิดนิมิตทิศอุดร กรประคองได้เงินทองสมหมายทุกรายการ ปิดนิมิตทิศอีสาน ประการท้ายให้สมหมายได้สุขทุกสถาน รวม9ลูกสุขสดใสใจเบิกบาน นะครับทุกคนนี่ก็เป็นการปิดทองครบแล้วนะครับ9ลูกนะครับ ครับเมื่อเรา ปิดทองลูกนิมิตครบ9ลูกแล้วนะครับ ผมก็ ไปบูชาระฆังมานะครับ เพื่อที่ว่าจะ สายมูของเรานะครับ เราก็จะต้องติดระฆังด้วยนะครับ มาทำบุญเกี่ยวกับระฆังก็จะทำให้เรามีชื่อเสียงนะครับ ทุกคน <coughs> เกี่ยวกับ การงานต่างๆ ก็จะมีคนรู้จักเรานะครับ ทุกคนทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน นะครับ
โย วิวั โนสัพพโรโค วินาศตุมาเต ภวะ วัน โย สุขี ที มาโยโกภวะภิวัฒนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม
ครับตอนนี้เราก็มาบูชาผ้าสามสีนะครับ เพื่อไปปลูกใบเสมานะครับ
ไกลกันเรื่อยๆโยมเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านมาจากหลายที่นะอยากจะมาสร้างบารมีกันหลายๆวัดนะวันนี้มาถึงยังวัดหลักสามแล้วนะใครอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนะก็รีบๆหน่อยเนาะรีบๆหน่อยนะเพราะว่าวารี เวลาวารีมันไม่มีรอใคร รถเมล์เรือไฟ
ครับเราก็มาร่วมทำบุญซื้อที่ดินนะครับ ที่ดินที่นี่ก็ไร่ละ1 บาทนะครับ ครับใครอยากจะมีที่เยอะก็ซื้อเยอะนะครับ ใครอยากมีที่น้อยก็ซื้อตามกำลังของเรานะครับ
อาจจะถูกตัว
ครับมีที่แล้วนะครับ ใครอยากมีบ้านก็ขอให้ทำบุญกระเบื้องนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีบ้านอยู่อาศัยที่สบายนะครับทุกคน
ตามวาระตามโอกาส
ครับตอนนี้ก็เราก็มาไหว้พระเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ การไหว้เจ้าแม่กวนอิมนี่เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของตนเองนะครับ หลายคนมักขอให้ท่านช่วยในเรื่องการงานการเงินและโชคลาภนะครับทุกคน ครับนี่ก็เป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้านะครับ นั่งสมาธินะครับ ก็มี งูมา แผ่แม่เบี้ยบังพยันอันตรายให้กับ พระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วก็จะไปนั่ง โปรดสัตว์ในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีฝูงสัตว์ต่างๆ มาคอยปกปักรักษานะครับทุกคน ครับการมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนี่นะครับ ก็เป็นการที่ว่าเราได้มาทำบุญหลากหลายชนิดนะครับ เขาเรียกว่า ทั้งสายธรรมะและก็สายมูนะครับ อยู่ในสถานที่เดียวกันนะครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ทุกคน รวมทั้งกับมีอาหารการกินและ ของเล่นต่างๆให้กับเด็กๆด้วยนะครับทุกคน ครับก่อนที่เราจะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันนะครับ เราก็มาเห็นคนต่อแถวทำอะไรกันนะครับอ๋อเขามาเจิมมือกันนะครับ เราก็ต้องขอเจิมมือรับทรัพย์กับเขามั่งนะครับ ทุกคน ครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ทุกคน ครับการเจิมมือรับทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็เป็นการเจิมมือเพื่อเสริมพลังงานบวกให้เรานะครับ เราทำกิจการใด ๆ เราก็จะได้ผลกำไรนะครับ ได้ เงินได้ทองมากมายนะครับ ก็จะ สามารถทำให้คนที่ว่า ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคน ครับเมื่อพระอาจารย์เจิมมือและเจิมหน้าผากให้เราแล้วนะครับ ความรู้สึกที่เรา จะทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เรา ทำงานในปีนี้อย่างราบรื่นนะครับ ต่อไปเราก็พาทุกคนไปทานหาอะไรกินกันนะครับ การมา ปิดทองฝังลูกนิมิตน่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็เราจะต้องมาหาอะไรทานกันนะครับ เพราะว่าจะมีร้านค้ามากมายนะครับ มาเปิดร้านขายของ
โอ้โหร้านขนมจีนนะครับ ทุกคน หม้อใหญ่ ๆ เลยนะครับ น่ากินมากเลย ขนมจีน
จ้า
โอ้โหเท้า อันนี้ขนมจีนอะไรฮะเท้าตีนไก่
อ๋อ ตอกไข่
อ๋อ
ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่ให้นะคะ
ครับ
มันไม่
ครับวันนี้เราก็ได้มาทำบุญปิดทองที่วัดหลักสามนะครับ ก็มากินขนมครกกันนะครับทุกคน ครับสวัสดีครับขอซื้อขนมครกขายยังไงครับผม
กล่อง50 บาทค่ะ
กล่อง
7 คู่เลยค่ะ
7 คู่ 50เอาชุดหนึ่งครับ นี่นะครับ ขนมครกไส้ทะลักนะครับ ตอนนี้ก็ออกงานทั่วไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปตามตลาด
ไปตามงานนะคะ
ทุกจังหวัดเลยฮะตาม
เดินสาย จริงๆมีหลายสาขาครับ
อ๋อมีหลายสาขาด้วยนะครับทุกคน
เดินสาย ทั่ว
ครับเดี๋ยวเราจะขอลองชิมดูนะครับ วันนี้ถ้าใครผ่านมาเจอนะครับ ขนมครกไส้ทะลักนะครับ ก็เชิญแวะอุดหนุนได้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราขอ ดูนะครับพ่อค้า
ค้าเยอะมากเลยนะคะ
ครับเมี่ยงคำคุณแต๋วนะครับ
ขายมานานยังคะเนี่ย
ขายหมายถึงว่าร้านใช่ไหมคะ ขายมานานแล้วค่ะ เป็น20 ปีแล้วแหละนะเป็นเจ้าของ
เธอต้องชิมนะ เธอต้องชิมแล้วล่ะ
อร่อยนะคะทานได้เลย
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
ไม้ละ20 บาทค่ะ
นี่นะครับ เมี่ยงคำนะครับ เป็นเมี่ยงคำ
ก็มีค่ะ
เป็นเมี่ยงคำสูตรโบราณเลยนะครับ ทุกคน ก็เป็นของที่ว่าหากินยากนะครับ เมี่ยงคำนี้สูตรนี้ ชิมเลยนะครับ
แล้วถ่ายให้ อร่อยไหมคะ อร่อยอร่อย เอาพริกโดดหน่อย
เหนียวไข่หมึกทอดนะครับ ทุกคน ก็น่ากินมากเลยนะครับหมึกไข่นะครับ ทอด 60 บาทกัน 100 บาทนะครับ
ครับเราก็อิ่มอร่อยกับอาหารที่งานพอสมควรแล้วนะครับ ทุกคนเราก็มาเดินชมวิวข้างคลองของหน้าวัดกันนะครับ ครับนี่ก็น่าจะเป็น ถนนเลียบคลองภาษีเจริญนะครับ น่าจะเป็นคลองภาษีเจริญนะครับ ทุกคน ครับดูวิวนะครับก็เป็นสะพานไม้นะครับ ข้ามคลองนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็มีธงปักนะครับ ครับเวลาคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สะพานนี้ก็จะข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่บางคนไม่กล้าขับก็เขาก็จะใช้เข็นกันนะครับ ทุกคน ครับวันนี้ครับทางช่องวิทยาพาเที่ยวของเราก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ